จัดได้ตามคำขอครับผม เหยื่อเขียดครับเขียดจิโม่เด้อครับ มาใส่กันเลยครับ
ไม่ปฏิเสธอย่างวันต่อมาเขาวิ่งตรงไป
ไม้ผมก็จะเป็นไม้ปลาเขาเด้อพี่น้องเดี๋ยว นั่งครับต้องใส่กับอู้ หลายคนพี่น้อง นี่แหละครับไม้ผม
วิธีเสียบ
วิธีเสียบเขาจะเกาะปากครับเดี๋ยวเกาะให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ในทางก็ขอครับผม ครับสำหรับวิธีเขียดเด้อพี่น้อง วิธีเสียบเด้อพี่น้องนี่เอาเกาะขึ้นครับ เกาะปากขึ้นปุ๊บจังซี่นี่แหละครับ นี่ อ่ะจุ่มลงไปเลยครับ ให้มันลอยน้ำจักหน่อย มาข้างใน นี่ครับประมาณนี้แหละครับ รอชมครับว่าสิติดบ่มื้ออื่นเช้าครับโอเคครับ